จนถึงขณะนี้ถือว่าภารกิจแรกของสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วโดยเป็นที่คาดการณ์ว่ากระบวนการที่ว่าด้วยการจัดตั้งจะแล้วเสร็จภายในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้หลังจากนั้นจะเดินหน้าลงมือปฏิบัติทั้งรับฟังศึกษาวิเคราะห์และจัดทำสรุปรายงานเสนอแนวทางการปฏิรูปประเทศและเสนอความเห็นอันเป็นประโยชน์กับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หากแต่ยกแรกของสปช.กลับกลายเป็นข้อสังเกตถึงรอยร้าวภายในเป็นคำถามถึงเสถียรภาพและเอกภาพในการทำงานจนกลายเป็นสัญญาณสั่นสะเทือนถึงเป้าหมายของการทำงานจะสำเร็จเกิดผลสำเร็จหรือไม่ เพราะนับแต่วันแรกก็ส่งกลิ่นแตกแยกแหวกโผผิดไปจากใบสั่งโดยมีรายงานว่าสมาชิกกลุ่มสปช.แบบรายจังหวัดก็ต้องการตัวแทนขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ไม่ต่างกับสมาชิกหญิงของสปช.เป็นเหตุให้ต้องเสนอชื่อคู่ชิงตำแหน่งรองประธานสปช.คนที่2ระหว่างนางสาวทัศนาบุญทองกับนายประชาเตรัตน์ แต่ท้ายที่สุดอิทธิฤทธิ์ของการยึดอำนาจรัฐประหารก็คุมเกมได้ตามโผทุกตำแหน่งตั้งแต่ตำแหน่งประธานและรองประธานทั้งสองคน นัดสองของการประชุมสปช.เดิมก็คิดว่าจะเป็นไปตามข้อเสนอของคณะกรรมการกิจการสปช.หรือวิปสปช.ชั่วคราวแต่แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจหมายกรณีการเปิดโควต้า5ใน20คนของสปช.ที่จะเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญให้กับคนนอก คนนอกที่หมายถึงตัวแทนพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนารวมถึงกลุ่มกปปส.กับกลุ่มนปช.ซึ่งแม้นายบวรศักดิ์อุวรรณโณจะลุกขึ้นอภิปรายย้ำแล้วย้ำอีกถึงความชอบธรรมที่จะเกิดขึ้นกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อมีคู่ขัดแย้งทางการเมืองเข้าร่วมแต่มติก็หักหน้าหักมุม175 ต่อ 39 สรุปไม่เห็นด้วย เหตุเพราะสมาชิกส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นโควต้าที่ต้องให้สมาชิกเพื่อขับเคลื่อนประเด็นยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยเสียงข้างมากและเทียบให้เห็นภาพว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งนักการเมืองก็ไม่คิดจะเอากระดูกมาแขวนคอแน่ทำให้ข้อเสนอเรื่องคนนอกปิดฉากลงแล้วโอนโควต้ากลับมาเป็นของสมาชิกเช่นเดิมเหลือไว้แค่ความรู้สึกค้างคาใจในสมาชิกบางคนบางกลุ่มโดยไม่อาจฟันธงได้ว่าจะเชื่อมต่อติดแบบปราศจากแผลหรือไม่ เอาเป็นว่า1ใน3ของกรรมาธิการตามสัดส่วนที่สปช.ได้20คนมีชื่อของอดีตสวปี 2540 มีชื่อของอดีตสวกลุ่ม 40 มีอดีตสสรปี 2550 มีนักวิชาการในกลุ่มกปปส.อันได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่คัดค้านนโยบายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนหรือพรรคไทยรักไทยมาโดยตลอด หรือแม้แต่จะบอกว่ากลุ่มบุคคลนี้ไม่เคยคิดจะปลื้มไม่เคยคิดที่จะนิยมชมชอบกับพฤติกรรมหรือพฤติการที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นระบบการบริหารบ้านเมืองแบบระบอบทักษิณรวมอยู่ด้วย และอาจไม่ต้องลุ้นกันให้มากเพราะชื่อของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนสนช.ครม.และคสช.ฝ่ายละ5คนนั้นก็ย่อมไม่พ้นจากกลุ่มบุคคลที่มีทิศทางแนวความคิดเดียวกันอีก หรืออาจปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่พ้นจากคำว่าตัวตายตัวแทนคสช.หรือครม.อันมีผู้นำคนเดียวกันคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 4 พฤศจิกายนนี้ สปช.นัดรับรองชื่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญรวม 36 คน โดย1คนนั้นคือประธานที่คสช.จะส่งชื่อมาสมทบ ซึ่งหากไม่ผิดโผก็น่าจะเป็นนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ และนับจากนั้นคงต้องลุ้นกันว่าองคาพยพจะขับเคลื่อนเดินหน้าไปด้วยความราบรื่นไร้ขวากหนามกีดกั้นหรือหนทางนั้นจะทุลักทุเลโซเซแค่ไหนปฏิรูปประเทศไทยกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจุดหมายปลายทางที่ขีดเส้นไว้1ปีนี้